อ่ะกล่าวทักทายสบายดี เอฟ ซี เนาะ หลังจากที่เราบ่ได้ลงคลิปเพิ่งเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราก็ ค่าเวียกเนาะ ที่ว่าเราไปนำรถนะเราบ่ได้ถ่ายบ่มีโอกาสและบ่มีเวลาเนาะ ตอนนี้เราก็ได้เกี่ยวเขาทุกคนเลยเกี่ยวเขาแล้ว นี่กองเขากำลังแล้วนี่ กองเขาเนาะ คือว่าคนขึ้นมาแล้วเราก็กอง มื้อนี้บ่าวบุญเฮียงว่าสิพ่นเขาทุกคน ผ่านบุญเฮียงเนาะ เอาว่าสิไปซอยเพิ่น เพิ่น พอเพิ่นมาหาไปพ่นเขาซอยเนาะ เมื่อคืนนี้ เอากองเขาแล้วแหละ เอาสิย่างไปอันเที่ยงเพิ่นก่อนทุกคนเลย ไปพ่นเขาผ่านบุญเฮียงก่อนขุดขุดผ่านทองขุด นี่มาพ่นเขาเบาเฮียงทุกคนผ่านบุญเฮียงเนาะ
งานก็หลายนะพี่น้องเนาะ
งานหลายแล้วบ่ นี่เจ้าของรถพ่นนี่
ไปตัดทำไปพี่น้อง
เขาสิแบ่งครึ่งแล้วนี่ บ่ว่าแต่แบ่งแต่รถนี่หัวพ่นไปหม่องหนึงรถพ่นไปหม่องหนึงนี่
ได้เกม บ่ได้ไป หาผู้สาวเก่าบ่ผู้สาวเก่ามาไหน ห่วย
กูอัดคลิปอยู่ก็ยังหวับนะเว้ย
นี่ เขาผ่านบนเฮียงเนาะ
พังไปด้วยอีกแล้ว
เมียอยู่ไสนี่
หลายเติบเลยทุกคนเลย
บ่นอนใดบ่มีเจ้าเมียนอนใดบ่
เต็มห่ำเลย กำลังตั้งเครื่องเนาะ เอาจะน้อยมาลุ้นนำกันทุกคนว่าสิ
โอ้เมื่อยว่ะ
ได้จักสอบเด้อทุกคน ตอนนี้ก็ทาคนเนาะ
ทำนั่นแหละกระบะมันเนาะ
คนบ่หลายพ่นบ่ได้เด้อ เพราะรถพ่นใหญ่เนาะ นี่ทาทีมงานทุกคนนี่
เร็วเขายังโทษนะอยู่นี่
มาพ่น นี่เจ้าของรถก็อยากพ่นแล้วบ่มีคนนี่
เบิ้ง เนี่ยลูกชมอ่ะ
นี่ เจ้าของรถอยากพ่นแล้วทุกคนเลยบ่มีคนมาบ่มีคนงานได้ลงมือแล้วเนาะ ผ่านมองก็มาเนาะ ผ่านบนเฮียง ผ่านต้อมเป็นคนยัดมันนี่เนาะ เฮาอยู่เทิงกับพอผ่านบนเฮียงเนาะ พี่อยู่เทิงของห้ำพี่ เอาบักละลายเด้อทุกคนเอ้ย นี่เนาะ ผ่านท้องเนาะ ต้องแทะต้องแทะ ไว้ไว้ในที่พัน เริ่มร้ายแล้วเนาะ เพื่อว่าแห้งงานพ่อแล้วบัดนี้เนาะคนหลายเติบแล้วทุกคนเลย นี่เนาะเขาก็บกไปหลายเติบแล้ว ยังสั่นนี่ทุกคนเลยสั่นเฮาบ่ทันลงมา สั่นนี่เฮาขนออกนี่เขาก็ เขาช่วงเฮามาตัดซอยเพิ่นเนาะทุกคนนี่ อยากเน่าแล้วจังว่าเพิ่นพ่นออกเนาะ อยากเน่า พ่นออกไปตากทุกคนเลย เพราะว่าคันป้าไว้ก็มันสิเน่าหลายกว่านี้ นี่เนาะ คันคนหลายก็สิเลี้ยวไว้อยู่เนาะ เอาฝากติดตามนำกันโอ้ฮ้อนฮ้อนทุกคนเลย ฮ้อนขนาด มื้อนี้เอาเอาเอาแห้งเลย เนาะ ขนไปสามท่อนพุ่นต่อต่อกันไป ว่าวงห้ำใหญ่สมควรทุกคนเลย ขนสามสามท่อนขนไปเนาะ เขาขนลงไปอีกพักหนึ่งแล้วผ่านท้องขนไปอีกพักหนึ่งเนาะ แล้วก็มีผู้อยู่นาจักขนขึ้นอีกเทื่อหนึ่งเนาะ โอ้ฮ้อนหลายทุกคนมื้อนี้เอาเอาเอา ฝนสิตกพอดีเนาะเอาขนขนผ่านท้องขน นี่เนาะ นี่เขาก็วิทย์ตัวเน่าทุกคนเลยนี่ คือสิแล้วไว้จะดอกเนาะผ่านท้องเพิ่นแข็งแห้ง กลางเว้นนี่เฮ็ดเวียกตัดเข่ากลางคืนนี่เฮ็ดเวียกกลางคืนในผ่านท้องก็ได้ บ่ได้เว้ยบ่ได้ขึ้นเอาบักทอกสามศอกบ่เดียวนี่ฮะ
เอินมืด
เมื่อนบ่ เอาเอาเอา
โอ้เดี๋ยวกับรักแล้ว
เมื่อนทีมงานสิขึ้นหมูกับถือกับดักน้ำแล้วเพิ่นว่าถูกเวอเนาะ ใกล้สิแล้วแล้วทุกคนเอ้ยใกล้สิแล้วแล้ว ยังบ่หลายแล้วเนาะ ยังประมาณสามสี่กีบเนาะ สามสี่ตับ แล้วสิแล้วแล้วสิแล้วแล้ว ยังอีกกองหนึ่ง ยังกองน่ะบ่หลาย ได้บ่ประมาณใน สิบสอบลงมาทุกคนเลยกองตัวนี้บ่หลาย เนาะจะน้อยย้ายรถมาเบื้องนี้ก่อนนี่ เนาะ เพิ่นมีสองห้ำเลยของพันบุญเฮียงเนาะ เพราะว่า มันยังบ่เปียกเนาะเวลาฝนตกปานนั้นเขาก็ยังได้เน่าทุกคน สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วเนาะนี่เป็น กระสอบที่ว่าบ่ทันได้มัดเนาะ ตั้งไว้ ที่แรกคนบ่หลายเนาะก็เลยตั้งไว้เนาะ แต่บ่ทันรู้จำนวนเนาะทุกคนเนาะว่าสิได้จักสอบในโรงห้ำตัวนี้เนาะ เอาเอาติดตาม
ไปแรกไปหาแง่ผู้สาวพานหมอกก่อน
แล้ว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 นี่ท่อน
ยังอีกล้านหนึ่ง ยังอีกลาดหนึ่ง
แล้ว ทอนทอนทอน เนี่ยการต้องแท้ทอนแล้ว ทอนที่แล้วแล้วที่แล้วแล้ว ด้านตัวนี้ทอนรอบสุดท้ายทุกคนเลยนี่ พี่ มวยเขาเปียกจะได้มันเปียกว่าล้านเลยล้านก็ยังเปียกเนาะ พี่ เขาก็ออกนอกแบบนี้ทุกคนเลยนี่ ล้านเป็นเปียกเอ้าย่างกล้อง ล้านที่สองสิแล้วแล้วพานเฮี้ยงงัดเองเลย เอาก็ได้สิบกว่าสอบเนาะ พานทองยุ่นผู้เดียวเพิ่น สิแล้วแล้วสิแล้วแล้วล้านที่สองเนาะทุกคนเนาะ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว พวกเมียพันทองแท้เห็นยังกินเด้
ลาบเป็ดมาเด้อ
ลาบเป็ดบ่นี่
เออ
ได้แหละมามีแต่กระซ้ำ
อันนี้ผุนนวดอยู่พูน
โอ้ย ผักตะเคียงซื่อๆนี่
อันนี้ผักกระดูกก้อนๆอันนี้ค่ะ
นี่นี่เนาะ นี่ โอ้ยเจ้าใหม่แล้วอิชิตะเอา แม่ครัวเห็นยังกินนี่
สิลาบเป็ด
อ่าพี่
ลาบเป็ดแกงเป็ดใส่บักผักงาน
นี่ ปวดไปได้ทวนๆอยู่ อ่า
แกงเป็ดใส่บักผัก
สองหมอสองอย่าง
ลาบเลือดเป็ดนี่กำลังล้วนนี่
อืมตัวนี้เจนเลือดแปลงเนาะแต่ละหัวท่าบีฮะเนาะนี่คือหน้าพานแห้งเนาะ แต่ว่าสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งทุกคนเลย นี่คือเขาดอเนาะ เขาดอเพิ่นแล้วแล้ว นี่เนาะ ทอดแล้วทอดแล้ว สำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเนาะ รถพอร์ตนี่เพิ่นก็ถอดหัวออกแล้วเนาะ นี่ เพิ่นไปเฮ็ดงานต่อได้ทุกคนเลย แต่ว่าเขานี่ได้ แต่ตัวได้ผ้าเนียง ได้จักสอบ
รวมแล้วพอดีหนึ่งร้อยสามหนึ่งร้อยสิบสอบ
โอ้
หนึ่งร้อยกับสิบสอบ
หนึ่งร้อยกับสิบสอบเนาะทุกคนเลยนี่พอท่านได้มัดตัวแล้วคิดเขาก่อนจังมัดเอาขึ้นเหล่าต่อ โอ้รถฟอร์ดไปเฮ็ดงานนี่แหละพุ่น รถคู่น้องสา นี่เนาะ เพิ่นว่าน้ำมันล้นเนาะ นี่ดุดขึ้นอีกได้นี่ นี่น้องบาวบุญเหี่ยว เพิ่นเลี้ยงปลาได้นี่ทุกคนเลย รถ เฮ็ดงานในหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะสำหรับรถก่อนเนาะ รถน้องก็ได้เบิกหน้าก็ได้เนาะ เบิกป่าก็ได้ ยามนี้ก็พ่นเขาทุกคนเลย แห้งๆแห้งๆเออ โอ้คักเนาะ รถจากนี่เนาะขั้นยาวเติบได้พูด จบอยู่มองแคม ป่าพุ่นเนาะ แต่ว่า พ่นเขาแล้วมาดุด ขั้นต่อเนาะทุกคนเลย พอธรรมดาเนาะรถเดิมๆแต่ว่าก็แห้ง เอา ได้เวลาแล้วทุกคนเอ้ย เอามากินข้าวนำกันนะบัดนี้
สภาพที่นั่งหัวแถว
แซ่บๆได้บัดนี้
ซ้ายบ่นี่
นี่
มาลุงโก้มานี่
เอาเอาเอาแก้แก้เบิ่งจักบาทนี่ นี่ ด้านซ้ายนี่เพิ่นก็มาซอยบ่าวเพิ่นเฮียงเสี่ยวเพิ่นเองดอก นี่ บ่หลายคนดอกทุกคนเลยนี่
เอาเสนอเลยเด้อ
มีแต่นายพราน
มาหอมบ่กินเหล้ากินเบียร์มาบ่เทิงได้นี่
ว้าย เอา
ไปนะลงล่างพุ่นนะฮะ
มามาแก่ข้าวก่อนนี่ แก่ข้าวแก่ข้าวเออพานทองเอาเว้ย แก่ข้าววะนี่
เอา
อืม อ่าโอ้ยคักคักคัก บักอานี่คักเอามากันมูนกูกันย่อปลาเขา
เอา
นี่ แกงเป็ดปลาโต
ลุกได้บาทนี่ในเวลานาทีเนี่ย
นี่
เป็ดพี่น้องลาบเป็ด
ลาบเป็ดลาบเลือดแกงเป็ด โอ้
ยุบพักกันพุ่นนะบ่สิ
ย่าวไปพุ่นเลยพุ่นพุ่น มามามาทุกคนกินข้าวนำกันมัน
ยังแต่พระเขาบ่มีบ่วง
เออผมมีบวงนะนี่ บวงมาเด้อบวงบวง อืมลาบเลือดทุกคนเลยมามา
กินน้ำเพิงเลยเด้อกินจักสองชั่วโมง
อืม อ๋อ เอาบวงมาบวงบวง
อะไรบ้าง เรียกมือยุบไปได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยว เออ แกงเป็ด
ใช่แล้วแม่ครัว
โอ้ขาดเลย
ดีไว้เนาะ แซ่บครับแซ่บครับบ่แซ่บคนนี้ก็ต้องผู้สาวมสี่
ตำบักหุ่ง
มามามานี่ กินข้าวเที่ยงน้ำกัน มีทั้งลาบทั้งก้อย
ตำบักหุ่งทุกคนเลย
ที่สำคัญคือตำมะฮุ่ง
นอนลงนอนลง นอนลงกินนมอืม
เราบอกอย่าเล่นดิ้น
อืม
ให้กินยาเรา
โอ้ยอยากให้มาจับจับกูมือเด้
เอา
มันจะมีหูแต่เด้
คนบอกคือสิอย่างยังอย่างเนาะ
อืม
เออใช้พันหม้อเดี๋ยวคือบ่เห็นพันหม้อ
โอ้ยวันมองคุณเมื่ออะไร
บ่พันต้องแท้เห็นบ่พันหม้อ
จักเพิ่นไปกินข้าวกับ นั่งหมูผมบ่จัก
แล้วพันหม้อเสียแล้วมันก็ยาก
มองอยู่เจ็บ
พอแต่บ้านท้องอิ่มบ้านมองก็ดีใจ
โอ้ดีบ่จัง
เอา ทุกคนเนาะทีมงานบ่าวพุ่นเฮียง พยายามกับดักบ่พัน
พยายามกับดักก่อน
โอ้เพิ่นสิไปเอาหมูเลยอีกเหรอทุกคนเอ้ยนี่เนาะทีมงาน กำลังสิเดินทางกับพันต้องแท้
ไปจับไปบ่
มั่นใจโอ้เฮายังเจ็บขาพันเอ้ยบ่แล้วหายดีแล้วจังสิย่างน้ำหลัง ไปไปไปมันมัน โอ้เนาะพันต้องแท้เตรียมพร้อม เอาไปมันมันทุกคนทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนเนาะที่อยู่ประเทศลาวและประเทศไทยและ อยู่ทุกๆประเทศเนาะทุกคน มื้อนี้เฮาก็ อยู่บ้านเนาะทุกคน อยู่บ้านเมื่อวานนี้ก็ไปพ่นเขาผ่านบุญเหียงเนาะ มันแล้วแล้วเนาะเขาดอเนาะทุกคนเพิ่นแล้วแล้วแล้ว เมื่อตกมามื้อนี้เนาะฝนตกทุกคนฝนตกแล้วก็ ทุกคนแหละบ่ได้เกี่ยวเขาเนาะ ผ่านเหียงกับผ่านท่องแท้แล้วก็นี่ผ่าน ใหญ่เนาะ เพิ่นสิขึ้น เมื่อยามกับดักอยู่ผู้ทุกคนเลย แต่ว่าเฮาบ่ได้ไปนำเนาะเฮาเจ็บขาเฮาย่างบ่ไหวเนาะ เฮาเหยียบแก้วแล้วเฮา ยังเป็นบาดอยู่ทุกคนมันบ่ทันดีเนาะ เอาก็ขอขอบคุณขอบใจเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอดเนาะ เฮาก็บ่ได้คอยลงคลิปทุกคนเฮาบ่ เฮาอยู่บ้านนะทุกคนเลยเฮาก็บ่จักสิ ถ่ายหยังลงหยังอะนะเพราะว่าเฮาเคยไปแต่ผู้เนาะ ที่ว่า ไปผู้เฮามี หลากหลายเนาะ ไปล่าสัตว์ หรือว่าเฮ็ดกินอยู่ ในพานเนาะแต่ละพานได้อันได้นี้มาเนาะทุกคนแต่อยู่บ้านเฮาบ่จักถ่ายสิถ่ายคลิปเนาะ เอ้าอิหยังก็อย่าเนาะทุกคนก็และเฮาหายดีเฮาก็จังสิ ไปนำทีมงานคือเก่าเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เฮาอยู่บ้าน เอาก็ขอฝากนำ เอฟ ซี ติดตามรับชมคือเก่าเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าฝนตกมื้อนี้ พวกเพิ่นบ่ได้เกี่ยวข้าวแล้ว เพิ่นขึ้นไปยามกับดักทุกคนเลย ย่านว่าพวกเวอร์มันถือกับดักเนาะ เอาเอาก็ขอให้พวกเพิ่นสุกๆมันๆเนาะได้บักสามศอก หรือว่าบักคอกเบอร์พุ่นแหละเอาสบายดีเนาะทุกคน